จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชมสำหรับแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนของเราในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จะสำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชมเอาหลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมบวก1บวก1นะคะ สำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนของเรามี3ตัวเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างนะคะเลข3นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น3นะคะ3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก475สำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้ว3ตัวบน475เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข4นะคะท่านผู้ชม เลข4ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก475เรามารับชมกันต่อนะคะ สำหรับงวดนี้นะคะท่านผู้ชมหลักหน่วยล่างนะคะเลข9นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0 0บวก1นะคะได้1จากสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก935จากสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข9เลข0และเลข1ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก935เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข9นะคะ เลข9ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดนี้ออก935สำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลข0นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น0 0บวก1นะคะก็ได้1 1บวก1นะคะได้2จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก171จะสำหรับแนวทางการคำนวณเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข0เลข1และเลข2ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน171เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข1นะคะท่านผู้ชมเลข1ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออกมาแล้วนะคะ171เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมา หลักหน่วยล่างนะคะเลข3เลขเด่น3นะคะท่านผู้ชม3บวก1นะคะได้4 4บวก1นะคะได้5จะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก ขออภัยนะคะท่านผู้ชม3ตัวบนในงวดถัดมานะคะออกมาแล้วนะคะ372จากสำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข3เลข4และเลข5ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบนในงวดถัดมาออก372เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข3นะคะท่านผู้ชม เลข3ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว372นะคะท่านผู้ชม เรามารับชมกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณในงวดถัดมาหลักหน่วยล่างนะคะเลข8ได้เด่น8นะคะท่านผู้ชม8บวก1นะคะได้9 9บวก1นะคะได้10ได้เลข0นะคะสำหรับผลออกรางวัลที่1ในงวดถัดมานะคะ3ตัวบนออก037สำหรับแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนในงวดนี้คำนวณได้นะคะเลข8เลข9และเลข0ผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะ3ตัวบน037เพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข0นะคะท่านผู้ชมเลข0ในการคำนวณนะคะเข้ามาในตำแหน่งของร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนในงวดนี้ออก037นะคะท่านผู้ชมเลข0หลักร้อยบนในงวดนี้คืองวดประจำวันที่1พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออกมาแล้ว037นะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะหลักร้อยบนสูตรคำนวณนี้เป็นสูตรใหม่นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ แนวทางการคำนวณในงวดถัดมานะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน พศ 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณเด่นหลักร้อยบนของเราในวันนี้คำนวณได้ตัวเลขเด่นอะไรบ้างนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ หลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมเลข5เลขเด่น5นะคะท่านผู้ชม5บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7นะคะสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชม จากสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราในวันนี้นะคะหลักร้อยบนทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมจากสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข5เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮ้ๆรวยๆทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ